เอาละครับช่วง วิเคราะห์ผล ลิเวอร์พูลจะเจอกับเรอัลมาดริดในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในคืนนี้นะ ผมว่าแดนกลางของมาดริดมีปัญหาครับเนื่องจากแข้งตัวหลักมัน ป่วยแก่การป่วยโทนี่โครสก็มีผลนะ แล้วก็ ลิเวอร์พูลแดนกลาง ฟอร์มเริ่มกลับมา เริ่มเข้าที่แล้วครับตั้งแต่ชนะนิวคาสเซิลมา แดนกลางเริ่มหาจุดที่ลงตัวได้แล้ว หลังจากชนะเอเวอร์ตันมาแล้ว มันทรงมันดีขึ้นแต่ว่า เกมรับก็ยัง ก็ยังมีปัญหาอยู่ครับ แดนกลาง ผมว่าคิดว่าฤดูกาลนี้คง ลิเวอร์พูลคงต้องซื้อเพิ่มต้องมีดีลใหญ่ทั้งดีลหนึ่งอ่ะซื้อ ได้มีดีล อย่างน้อยต้องมีดีลใหญ่หนึ่งดีลแล้วก็ ซื้อใครมาแทน น่าสองคนเป็นอย่างน้อยฮะแดนกลาง ที่ต้องเสริมนะครับ เนื่องจากเจมมินเนอร์ ออกแล้วก็น่าจะ หมดสัญญานะครับน่าจะต้องมาแทน แทนสองคนเนี้ย ซึ่งถ้าดูผลถ้าดูผลงานลิเวอร์พูลและผลงานลิเวอร์พูลก็ ก็ฟอร์ม ก็กลางๆครับฟอร์มช่วงนี้ก็ไม่ได้ดีมากเท่าไหร่ ในลีก และสเปคการเล่นมันก็ ก็ไม่ดีไม่ดีกว่าลิเวอร์พูลเยอะแต่ว่า ถึงว่าแดนกลางจะมีปัญหาแต่ว่าผมว่านาทีนี้กองกลางมาดริดดีกว่าครับ มันดีกว่าแล้ว แดนหน้าดีกว่านิดนึง ลิเวอร์พูลกำลังกองหน้ากำลังจูนกันอยู่ที่ว่า ไม่ ได้เล่นในแอนฟิลด์ด้วยผมว่าน่าจะมีแต้มนะ สำหรับลิเวอร์พูล หนึ่งแต้มเป็นอย่างน้อยครับ ผมฟันธง